สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้เมย์ก็จะมา <laughs> อวดนะคะ อวดของสะสมนะคะ ใน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่เก้านะคะ ก็ เอาไว้ให้ลูกหลานได้ดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มเล่มนะคะ สำหรับไว้เก็บรูปนะคะ ที่สำคัญสำคัญ ก็ <laughs> เมย์ซื้อไว้เอาไว้เก็บสะสมพวกแบงค์พวกอะไรที่แบบสแตมป์อะไรที่เราชอบเนาะ ก็ลืมไปแล้วนะคะ จนเก็บบ้านนะคะ ซื้อไว้นานแล้วจนเก็บบ้านแล้วก็มาเจอมาปัดฝุ่นนะคะ ก็นี่นะคะ ฉันเกิดในรัชกาลที่เก้านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ จะเห็นไหมเนี่ย นะคะ ฉันเกิดในรัชกาลที่เก้านะคะ ก็เป็นรูปพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ตัวหนังสือสีทองนะคะ เล่มสีแดง ก็ ออกมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ รูปนี้นะคะ ก็เมย์ก็ซื้อเก็บไว้ <laughs> เล่มนี้เมื่อสมัยที่เมย์ซื้อมันราคาอยู่ที่สองร้อยบาทนะ ก็มีคุณค่าทางใจเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะคะ เมย์ก็ เอาเก็บไว้แบบสะสมพวกเนี่ยนะคะ ใส่แบงค์นะคะเพื่อนๆค่ะ สะสมพวกแบงค์ แล้วก็สแตมป์นะคะ สแตมป์ของในหลวง ก็เป็นของรเก้านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เราเราชอบนะคะ แต่ก็เป็นแบบ คุณค่าทางใจของเรานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็อันนี้อันหนึ่งหนึ่งอย่างแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งอย่างความ <laughs> ภูมิใจนี่นะคะ ตอนนั้นตอนสั่งจองนะคะ เราก็ ช่วย <laughs> อุดหนุนนะคะ พอดีตอนนั้นแบบว่าน้องเมย์ทำ ร้านเสื้อผ้าเนาะ ก็ขายเสื้อผ้านะคะไลฟ์ด้วยเนาะ เปิดร้านเสื้อผ้า สตรี ก็จะลูกค้าสั่งก็มี ของแฟกซ์แล้วก็ไปรษณีย์นะคะ ก็ เจ้าหน้าที่ก็จะมารับถึงบ้านเลยนะคะ เพราะว่าเรามีส่งประจำนะคะ แล้วก็หลายชิ้นนะคะ เขาก็เลยมาบอกนะคะว่าอันนี้เป็น เล่มของ ธนบัตรนะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ ที่ออกมาใช้แล้วก็เป็นที่ระลึกนะคะ ทั้งธนบัตรหมุนเวียนแล้วก็ธนบัตร ที่ระลึกนะคะ ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าตลอดทั้งสมัยเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เล่มนี้ก็สั่งจองประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เมย์ก็สั่งจองไว้ที่ในราคาสองร้อยห้าสิบ ก็โอ้โหแบบเราไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบคุณค่าทางใจก็เก็บไว้ให้ลูกๆหลานๆได้ดูนะคะว่าในสมัยรัชกาลที่เก้าเนาะธนบัตรที่ออกมาใช้หมุนเวียนแล้วก็ธนบัตรที่ระลึกมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยววันหลังเมย์จะ <laughs> เปิดให้ชมนะคะ มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็จะเปิดให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูป สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดของ อ่า แบงค์นะคะ ที่ออกทุก ทุกรุ่นทุก อ่า ทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนบัตรหมุนเวียนนะคะ หรือว่าเป็น ธนบัตรที่ระลึกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะมีออกมาให้เรา แบบได้ชมนะคะ ก็ต่อไปลูกๆหลานๆเราก็จะไม่มีโอกาสแบบได้เห็นนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่เมย์ก็เลยแบบเออเอาเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะคะ ก็ธนบัตรทุกรุ่นเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ที่เมย์ชอบมากๆคืออะไรนะคะ <laughs> เป็นธนบัตรที่ที่ใช้แบบอ่าหมุนเวียนอะไรเงี้ย เราก็ยังพอผ่านตาบ้างนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็มีทุกรุ่นเลยนะคะ รุ่นทุก ทุกแบบนะคะ เพื่อนๆค่ะ ที่เมย์ชอบก็คือเมย์จะเปิดผ่านเลยนะคะ ไว้เมย์จะทำเป็นแบบแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นของอ่า แบงค์ที่ระลึก ออกมาให้ดูนะคะ วันนี้ก็เปิดผ่านคร่าวๆก่อนนะคะ จะได้ไม่ใช้เวลามากนะคะ ก็ให้ดูว่าภายในเล่มอันนี้แบบมี มีธนบัตรแบบทุกรุ่นทุกสมัย เอ่อ ทุกรุ่นเลยนะคะ ที่ออกมาในรัชกาลที่เก้านะคะ นี่ที่เมย์ชอบคือ แบงค์ที่ระลึกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ธนบัตรนะคะ ธนบัตรที่ออกมาแบบเป็นใช้เป็นที่ระลึกนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ ก็กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เป็นแบงค์นะคะ แบงค์หกสิบนะคะ เพื่อนๆค่ะ แบงค์หกสิบ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเป็นแบบนี้ <laughs> อาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะ เพราะว่าเมย์ยังตั้งกล้องไม่เป็นนะคะ แล้วก็นี่แบงค์ห้าสิบนะคะ แบงค์ห้าร้อย ที่ระลึกนะคะ แบงค์พันนะคะ แบงค์สิบนะคะ นี่แบงค์ห้าร้อยนะคะ ที่ระลึก ก็จะมีหลายแบบหลายรุ่นนะคะ นี่ก็แบงค์ห้าสิบนะคะ นี่แบงค์พันนะคะ แบงค์พัน นี่จะเป็นแบงค์แบงค์ อันนี้คือแบงค์อะไรนะ เมย์มองไม่ชัดนะคะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ว้าว <laughs> แบงค์ห้าแสนเพื่อนๆค่ะ ไม่เคยเจอเลยนะคะ ในชีวิตเมย์ ก็คือเป็นแบงค์ที่ระลึกนะคะ ห้าแสนบาทนะคะเพื่อนๆค่ะ นับตัวเลขแล้วมึนเลยนะคะ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบงค์ห้าสิบบาทที่ระลึก ด้านหน้าด้านหลังนะคะ อันนี้แบงค์ร้อยบาทนะคะ ร้อยบาทที่ระลึก ก็ไม่เคยได้เห็นนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ นี่ก็แบงค์ร้อยบาทที่ระลึกนะคะ ก็พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้ากับ องค์สมเด็จพระราชินีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สวยงามนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบงค์สิบนะคะเพื่อนๆค่ะ แบงค์แบงค์หกสิบนะคะ นันโทษนะคะ แบงค์หกสิบ ก็น่าชมนะคะ อันนี้เมมีนะคะอันนี้ ก็ลูกค้าให้ไว้ตอนที่ทำงานนี่จะเป็นด้านหลังนะคะ ก็แบงค์บาท แบงค์ห้าบาท แบงค์สิบบาทนะคะ ด้านหลัง อันนี้เมมีของจริงนะคะ นี่นะคะ ก็ลูกค้าให้ไว้จริงๆใส่กรอบตั้งนะคะ แต่ว่ากรอบมันแตกนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> กรอบมันแตก ก็เลยเอาออกมา มีสองใบ มีสองชุดนะคะของเมย์ ด้านหลังก็จะเป็น จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกันนะคะ กับในรูปเมื่อกี้ที่เมย์ให้ดูนะคะ ราชกรณียกิจนะคะ ของในหลวงนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็พรุ่งนี้เมย์ก็จะกลับบ้านแล้วก็เลยไม่ได้ออกทำคลิปนะคะ วันนี้ก็เลยเอา นี่นะคะ สมุดที่ระลึกนะคะ ของกรมไปรษณีย์ที่เมย์ซื้อไว้นะคะ ก็รวมธนบัตรทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบงค์ร้อยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเทพนะคะ องค์พระเทพ อันนี้จะเป็นแบงค์เจ็ดสิบนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นนะคะ เป็นแบงค์ที่ระลึกนะคะ แบงค์เจ็ดสิบของรูป อ่า ด้านหน้าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ นี่ด้านหลังก็จะนี้นะคะ เต็มยศเลยนะคะ ก็สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็ไม่มีโอกาสจะได้เห็นนะคะ ถ้าใครแบบไม่ได้สะสมไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบงค์ห้าร้อยนะคะ ด้านหน้าเป็นรูปพระฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านี่สมเด็จพระราชินีนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เป็นแบงค์ที่ระลึกเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นธนบัตรที่ระลึกนะคะ สี่ชนิด มีอยู่สี่ชนิด สี่หรือห้าชนิดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ยี่สิบ สี่สิบ แล้วก็ร้อยบาทนะคะ แล้วก็ห้าร้อยบาท แล้วก็พันบาทนะคะ เพื่อนๆ ห้าชนิดนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ยังทรงพระเยาว์อยู่เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ แบงค์ห้าสิบนะคะ ก็มีไม่ค่อยรู้รายละเอียดไม่ได้ศึกษาไว้นะคะ นี่เพียงแต่มาโชว์ให้ชมนะคะว่าสมุดนะคะ เล่มนะคะที่เมย์ซื้อมาจากกรมไปรษณีย์นะคะ เพื่อนๆค่ะว่ามันมีธนบัตรแล้วก็แบบ ทุกรุ่นเลยนะคะ ที่ออกในรัชกาลที่เก้านะคะ ก็คือมีคุณค่าทางด้านจิตใจนะคะ เก็บไว้ให้ลูกๆหลานๆได้ดูนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ไว้ชมกันเป็นธนบัตรห้าร้อยบาทนะคะ ที่ระลึกนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ แบงค์พัน ที่ระลึกแบงค์พันนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังจะไม่เหมือนกันนะคะนี่นะคะ โชว์นะคะ นี่ก็จะเป็นรวมเลยนะคะ สรุปรวมธนบัตร ที่ออกมาทุกรุ่นทุกทุกรุ่นเลยนะคะ ในรัชกาลที่เก้านะคะ เพื่อนๆค่ะ จะเป็นสรุปนะคะ สรุป ธนบัตรทุกรุ่นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นธนบัตรหมุนเวียนและนี่ก็จะเป็นสรุปนะคะ ธนบัตร ที่ระลึกทุกรุ่นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะที่ออกมาในรัชกาลที่ เก้า ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีสรุปด้านหลังให้ให้ให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะในเล่มนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นคุณค่าทางใจนะคะ ที่เราจะเก็บสะสมไว้ให้ลูกๆหลานๆได้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะพอต่อไปก็จะไม่ได้ไม่มีโอกาสค่อยได้เห็นธนบัตรพวกนี้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเล่มนี้ก็ มีคุณค่าทางใจดีมากๆเลยนะคะ ที่เมย์ได้มานะคะ ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะนำของที่ของเก่าเก็บที่ระลึกเอามาให้ชมกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ที่ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ตลอดไหมเมย์กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel on the time and for you watching clip video my May channel. Thank you. Bye bye.